Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย อาหารแมววิสกัสเทสตี้มิกซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ เภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่น ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
เรากลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ของเรากับชนเผ่าต่างๆนะครับ เกมนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่ามันต้องใช้ทีมเวิร์ก
ครับ
แล้วปลุกความเป็นศิลปินในตัวคุณออกมา เพราะคุณมองภาพนั้น คุณจะบอกได้เลยว่ามันคือเพลงอะไร นี่คือสิ่งที่เราต้องการจากคุณ นั่นคือเกม เพลงดังมาเป็นภาพ วิธีการเล่นผมจะขึ้นภาพมา ซึ่งจะแปลเป็นชื่อเพลง เตรียมตัวให้ดีครับ เราจะให้ทีมของคุณเริ่มก่อน พร้อม เตรียมตัว เพลงดังมาเป็นภาพ มา
I want
ไอวอนเน็ตฉีด อะไร
I want
ไอห้าขนมจีนเชี่ยอะไรวะเนี่ย
I
เห็ดรวม
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
เส้น
เส้นอะไร
ไอมี
ไอมีเหตุผล
ไอ้มีเหตุผลของตัวเองแท้ๆ
เฮ้ยนี่
อันนี้เพลงอะไร
คำแพง
อากชัย
ไม่ใช่ ของเกาหลีอะ
ส
สมอะไร
สมทรัพย์สมสารสมสาร
มศักดิ์สมชาย สมสาร
สมซา
สมสาร
นเพลงสมซานของโลโซ
ใครเป็นคนคิดวะ
อะไรวะ
หัวละสูงจัง
นี่ลิงทำอะไรอยู่
คำแพงคำแพงคำแพง
คำเพลง หัวหน้าทีมตอบได้เจ้าของเพลงยังตอบไม่ได้ อันนี้เพลงอะไร
เทียนหมี
เทียนมี
เทียนหมีเทียนหมี
เทียนมีหมี
แต่ถูกไม่มี
มีเทียน มีหมีมีหมีครับเก่งมาก อันนี้เพลงอะไร
ห่าน
มีห่านมีห่าน
หง
หนีห่างหนีห่างหนีห่าง
ไม่ใช่มีห่านก่อนห่านแล้วอะไร
ห่านหนี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห่างกันสักพัก
ไม่ใช่
ห่างกันสักเป็ดย่างเปล่า
โท
ห่าน
อะไรเนี่ยโทนี่โทนะ
1 1 2 3 4 1 2 3 12 เท่ากับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลเชีย
นี่ไงคุณ
โอ
ภาพ้นี้คือห่านแล้วก็อีกภาพหนึ่งคือเอเซน 12 ถุงนะฮะ1โหลพอดีเลยเป็นห่านโหลอันนี้เพลงอะไร
ไหม
มาทำไมมากลับมาทำไมกลับมาทำไม
กลับมาทำไม
กลับมาทำไม โอ้ เก่งมากกลับมาทำไม
นาค
นาคดอกนก
หมดเวลาอันนี้ต่อไปก็ไม่ได้คะแนนคือชื่อเพลงว่า
นาค
เป็นนาคนาคทำอะไรอยู่
นักร้อง
ร้อง
นาคร้อง
นักร้อง
นักร้อง
ร้องบ้านนอกนักร้องบ้าน
นักร้องบัวบาน
นักร้องบ้านนอกนะ
นักร้องบ้านนอก
นักร้องบ้านนอก
นักร้อง บ้านนอก เก่งมาก
แอสไพรินยาแก้ปวดหัวอะไรเอามาดิ
ทำ คุณเชื่อไหมว่าในระหว่างที่คุณเล่นกันจริงจังทางนี้เขาพยายามช่วยเลยนะเขาตอบได้หมดเลยนะทุกเพลง นะแต่ว่าคุณก็ได้ไปทั้งหมดนะครับ6เพลงนะครับบวกไก่7นะครับตอนนี้นำไปก่อน13คะแนน ทีมคุณบ้างแล้ว
คิวเทไม่รู้จักสักเพลงเลยเมื่อกี้
ไม่รู้จักสักเพลง
คิวเทรู้จักป่ะ
เอ๊ะเราจะมีเพลงเกาหลีให้เขาไหมครับ
เดี๋ยวเรา มีดิมีเราก็จะจัดเพลงที่คุณตามทันน่ะก็ต้องมาทางคุณมาทางคุณเลยนะ พร้อมนะช่วยกันทั้งทีมนะฮะนี่คือเพลงอะไรเริ่ม
กาดำ
กาดำ
มีกากาอะไรอีก
กา
กากากา
กากากา กาสามตัวกากากาเก่งมาก นี่คือเพลงอะไร
กระจุบจีบ
กินจุ๊บกินจิ้ม
กินจุบจีบกินจุบจีบ
กินจุ๊บจีบได้แล้วกินจุ๊บจีบ
อะไร
ง่าย
ลำ
ลำ
นี่อะไร
ลำ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ลำนี่คืออะไร
โขน
โขน
โคนใจง่ายโคนใจง่ายโคนใจง่าย
คนใจง่าย
โอ้ง่ายอ่ะง่ายอ่ะ ไปง่ายเบะปากกลางร่ม
ปากว่าวปากว่าวความว่าว
ผมว่า
วิ่ง
อะไรว่าวเพลง
ว่าวว่าว
นี่ก็ทำอะไรอยู่
เลือก เบะ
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 นี่อะไรนี่ใครใคร
เบะ เบะบี้
เบบี้อะไร
เบบี้ชัก
เบบี้ชาร์
เบบี้แชค เบบี้ ลาก
มีลากนี่อะไร
จีบ
นิ้วเป็นอะไรนิ้วเป็นอะไรกัน
ติด
ติดอะไร
ลากติด
รักติดไซเลนรักติดไซเลน
รากติดไซเลน
อะไรวะเนี่ย
ยาพิษ
อย่าจีบ
ยาพิษ
ยาพิษ
ยา
ยาพลีด
พิษ โอ๊ยปวดหัวว่า
ยาพลีช ฝรั่งพูดอันนี้คือเพลง
ไว้ใจได้กาไว้ใจได้กา
ไว้ใจได้กาถูกต้อง เฮ้ยเขาได้เยอะมากเลยอ่ะเก่งอ่ะอันนี้คือ
อ่านดีดูดีดูดี
ไม่ใช่ดูดี
อ่านดีอ่านดู
นี่อ่านอะไร เอาตอบไม่ได้หมดเวลาแล้ว
เปิดดู
อ่าน
อันดู
อันดู <laughs> อ่านดู
อ่าน
อ่านดูอ่านดู
ดู พี่วิลลี่โทษครับ
ครับ
คิวเทไม่ช่วยเลยครับ
โอ้
โอ้โทษทีครับโทษที
คิวเทมาถึงอ๋อโอ้ยดีโอเค ใช้ได้ใช้ได้เก่งมากทีมของคุณนะครับทีมนี้ได้6นะครับทีมคุณได้7ครับรวมของก็อีก7นะครับคุณนำไปก่อน14-13เอางี้ผมว่าพวกเนี้ยเขาเริ่มรู้สึกหนาวในบ้านแล้วเขาอยากออกไปเอาดอกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวสวนหลังบ้านของผมนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับกับเกมหน้านะครับยิงปั๊บรับบอลสักครู่เดียวปั๊บ
ส่วนเกมที่2นะครับเพลงดังมาเป็นภาพเกมนี้แอลก็ต้องยกให้พี่เอมเป็น the แบกของทีมที่พาให้แบบทีมชนะละกันอันนี้เพราะว่ามันยากมากนะใบ้มันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพขึ้นมาก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยใบ้ช่วยตอบเพลงขอบคุณครับ